โอ้ย นี่คือหมอกนะครับ <laughs> ตอนนี้กำลังจะขึ้นเป็นภูชี้ฟ้า
ผาตั้งก่อน
ผาตั้งก่อน มองอะไรไม่เห็นเลย ดูทุกอย่างมันค่อยๆโผล่มาจาก ไอ้หมอกเนี่ยนะครับ
เป็นบ้านข้างทางนะคะ ระหว่างทางที่ไป
<laughs> อ่ะพี่ต่าย
หนึ่งสอง
โอเค จ๋า
ฮะ
ไม่มีเลย <laughs> จ๋าไม่มีความร้อนในร่างกาย ผาตั้งนะครับ ผาตั้ง โอมพ่นควัน ไม่มีเลย เอาใหม่
ไม่เห็น
ไม่มีเลย
มองไปข้างหลังนั่นสวยดี
อ่อน พี่กี
เอา
พ่นควัน
นี่เขาเพิ่งเยี่ยวกันนั่นน่ะ
<laughs> ไม่มีออกเลยนี่ ต้องเก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้ก่อน เก็บไว้จากในปอด แล้วค่อยๆปล่อย ให้มันร้อนๆกำลังได้ที่ อ่า อ่า มาแล้ว มาแล้ว เอาอีกรอบครับ เออ
สิงก็มีสิงก็มี
อ่า แน่นอนครับ อาจ๋าเอาใหม่ ตอนนี้เราอยู่ที่ผาตั้งนะครับ เนยร้อยสอง ที่จริงมีเนยร้อยสามอีก แต่ว่าอยู่ไกลขี้เกียจขึ้น อยู่ตรง ตรงนู้น ลมแรงมาก อันนี้จะเป็นฝั่งลาว อยู่ไกลๆ แรงจริงๆ
มาแล้วถ่ายตอนเดินก่อนตรงนู้นก็สวยข้างบน
เรียบ โอ้โห
หนาวหน้า มีตอดตอดไปแล้วเช้า ออยังไม่ถึงวะ
หนึ่งสอง เดี๋ยวนะมีมีมีช็อตนึงว่า ขอปรับเป็นแบบธรรมดา
โอ้ดูเมฆวิ่งเร็วมาก ดูเมฆข้างบนดิครับ เนี่ยดูเมฆข้างบนดิวิ่งเร็วเร็ว
เฮ้ยถ่ายเป็นวิดีโอใช่ไหม
ใช่
บ้าง
ฟ้าสดใสมาก
ยี่หมดแล้วเนี่ย
แดดมาพอดี
เอาเป็นวิดีโอขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษเฮ้ยต้นทำไมต้น เออเข้ามาก่อน เยี่ยแสงกำลังสวยเลย เดี๋ยวนะแป๊บนึง ปรับเป็นกล้อง หนึ่งสอง สวยอ่ะตรงนี้สวย
ตาย
ไม่ไฟ
ไม่ถ่าย
อ๋อ นี่นี่ นี่ต้องติด ขา โอ้ย
เป่า ไม่ได้
โอ้
เปลี่ยน
โอ้ เราน่าจะขี่แก๊งมอไซค์กับเขานะ จะดีเหรอพี่ จะดีเหรอ
ใครดูวิดีโอชุดนี้นี่จะต้องเวียนหัวจนอ้วกแน่เลย เพราะว่ามันสายมาก ถึงแล้วนะครับที่พักของเรา
อ๋อเพิ่งตื่น
ไม่ได้เลยแน่
อะ
เดี๋ยวดิ ถ่ายอันเนี้ย
เนี่ยวิดีโอ
ฮะ ไม่เห็นมีเลย
ไม่มีได้ไง นะครับ
มาออกมากๆอะ ออกมาหนัก
ออกครับออก
ออกมาเยอะ
เห็นเห็น เซเว่นครับเซเว่น ใช่เห็นแล้ว ไหน โอ้ ซ้ายมือนะครับซากุระ ที่นี่จะมีวันน้ำท่วมไหมครับ นู่นไงดูตรงนี้กันนะ เห็นยัง ที่แท้แล้วเฟื่องฟ้า ว้าว เทียบ พี่ตายเตรียมกล้อง <laughs> เตรียมกล้อง ภูเขาซากุระ อุ้ย เพียบ ดีนะเนี่ยที่เราออกมาจากโรงแรมกันเร็ว พี่ต่ายอ่านเป็นแต่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
อ้าว
อ๋อเข้าใจละทำไมพี่อยู่ดีๆพี่ต่ายเรียนภาษาญี่ปุ่น
เอ้า ตั้งนานแล้วนะ กินยากินยา
ถึงจะมาโยงกันได้แล้วเนี่ยว่าทำไมพี่ต่ายถึงเรียนภาษาญี่ปุ่น ปล่อยพี่ไปตรงนี้ <laughs> ไม่เอาแล้วบรรพบุรุษ โอ้ย อ๋อ
อ๋อเพิ่งจะลง
ขาดิ
นี่ไง
นี่ไงนั่งอยู่เนี่ย
ว่ายจากในรถเอา เดี๋ยว
ฉันอยากได้ป้ายแล้วก็ถ่ายกรอบแผน ด้วยนะด้วยด้วยด้วย ไลฟ์เลย ขอกอดแขน
โอ้ยลงน้ำชาบรรยากาศดีสุด
อ้าวโล
ๆ ตอนนี้เรากำลังเดินเล่นอยู่นะครับ อากาศเย็นสบายมาก ที่
ที่สุสานนายพลต้วนค่ะ
ซึ่งเป็น
ซึ่งเป็นนายพล
แล้วเขามีความสำคัญยังไงครับ
ซึ่งเป็นคุณปู่ของของของคุณของนายพลต้วนเนี่ยค่ะนี่คนนี้นะคะคือหลานนายพลต้วนค่ะ นี่ค่ะ คนนี้ค่ะ
นี่คือ ซากุระนะครับ
ไหนวะ
สวยงาม
อ๋อสามต่อดิ
เฮ้ยตรงนี้มุมไม่สวยนะเนี่ย แต่ว่าอันนั้นมันเป็นเลนส์กว้างอะ
อากาศเย็นอย่างนี้เดินเท่าไหร่ก็ไม่เหนื่อยเนาะ อืม เดินลงใช่ มาเจอกันอีกรอบ
เออมันจะเหี่ยใส่หัวแล้ว
เจอกันอีกรอบ จะรีบเจอไปไหนครับ
นี้เรากำลังจะไปเห็นซากุระแล้ว ถนนซากุระ
โหนี่เป็นดงเลยโห นี่ถ่ายยังอ่ะถ่ายยังอ่ะกล้องเล่นไม้น่ะถ่ายยัง เออ
ตอนนี้น่าจะเปิดเพลง
โอ้ถ่ายแบบว่ารูปนี้แบบจะเป็นสีออร่า
เพลงอะไรดี
สีออร่าพี่ขอรูป
ใครดีนะ
ไหนขอดูรูปจากกล้องพี่ต่าย
นึงได้ไหม นี่ครับนี่ครับรูปจากกล้องพี่เฮ้ย
อืม ฝีมือยัง
ยังอ่อนอยู่
อืม ดีมากครับพูดเล่น
พอดูนะเป็นสีออร่านะ
อ่ะพี่ต่ายหันมา
ให้ขอบพระอาทิตย์อยู่บนบนข้างบน
ถ่ายกับไอ้นี้
อ่าได้ค่ะเป็นไงคะ
แอออาจ๋าไปบ้าง
เสื้อเสื้อเสื้อสีที่เป็น
อ่ะ
หนึ่ง
อ่ะกระโดดนะหันมากระโดด
สอง
ไม่ หันมาก่อนสิ
เหรอ
หันมา จ๋าด้วย อ่ะหนึ่ง สอง สาม เย่กระโดดอีกหนึ่ง สอง สาม
มันเป็นวิดีโอค่ะ
โอเค วิดีโอ
เอา
เขาหลอกเราค่ะเขาหลอกเรา
โอมกระโดด อันนั้นท่ากระโดดนะครับ
ถ้าคำนับในพลต้วนค่ะ
อันนี้คือตือโป๊ยก่ายนะครับ
เฮ้ยอ้วนอ้วนอ้วนยืนตรงนั้นหน่อยเร็ว
สวยสวยสวย
เร็วอ้วนนี่นี่สวยเลยอ้วน อ้วนเร็วทำตามเลยดิ
เดี๋ยวมาเดินคู่กันไหม
มา
ให้ข้างหลังถ่ายไหม
ได้แล้ว
อ่ะโอมนี่นะครับคือโอมทุกคนมาดูดอกซากุระแต่ว่าโอมเนี่ยมาหาหน่อไม้
พี่ <laughs> พี่จะดูเหรอซากุระ
เพราะว่าแถวนี้มีต้นไผ่เยอะดูนะครับต้นไผ่
จ้าจ้าถ่ายพี่ดูดิ อันนี้นะเมื่อกี้เดี๋ยวจ้าขยับออกถอยหลังออกไปอีกมาอ้วนมายืนตรงนี้
โอ้ซากุระ
ยืนตรงนี้แล้วให้จ้าถ่าย
แต่แค่นี้ก่อนถ่ายรูปมาต่อนะครับอันนี้ตะกี้เราหยุดถ่ายรูป ตอนนี้เรากำลังโอ้วิววิววิว นี่วิวข้างทาง
ไม่เห็น นู่น
ลึกมาก ซากุระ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 วิว นี่พี่ตาย ข้างบนนี้
นั่นแหละพี่เนี่ยมุมเนี้ยพี่มองแล้วเนี่ยสวยมากเลย
สุดๆ เดี๋ยวจัดไปคนละคนละอันพอเทสเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับต่อครับเกือบถึงละ
อ้วน มุมเนี้ย ถ่ายเองแต่อยู่ไม่
โอ้ อันนี้ไล่ชาเป็นขั้นบันได สวย
จริงๆเราเดินเดินขึ้นน่ะเดินขึ้นน่ะดีนะ เดินขึ้นเดินลง เดินไม่เดินขึ้นมาคือแสงมันจะมาตามทางเราเดินไงเราก็จะได้ถ่ายถ่ายถ่ายขึ้นนี่เราเดินลงเดินย้อนแสง มันถ่ายไม่ค่อยสวยอ่ะ
โอ้โหวิว
พยายามนั่ง เออนั่นแหละจะแงหน้าขึ้น
ซากุระเต็มไปหมดเลย ข้างหลังก็เป็นซากุระ
พยายามยื่นมือไปหน้า เหมือนไอโซ่อะ
แค่นี้ก่อน
ที่นี่ที่ไหนนะคะ
สวยมาก
ต้องถามในพลต้วนในพลต้วนที่ไหน
ได้ไหม ในพลต้นที่ไหน
ที่ที่ไหนอันนี้คือสวนซากุระครับ
เออแล้วเราก็บังกัน นี่เห็นเป็น
นี่คือรถตู้
เออ สวยมากเลยมันจะเป็นทางมาทั้งหมดเลย
สวยสุดๆ ฟ้าก็สวย
ภูเขา และซากุระ
มีไร่ชาด้วย
อ่ามีไร่ชาด้วย
ดูไร่ชาดูไร่ชาครับอ่า
อาไร่ชา แล้วก็ในพลต้วน
พี่ตาย โดยพี่ตาย นี่ ข้าว เอาตลอด มาก มีภูเขาครับสุดลูกหูลูกตา แต่โอมมีนะตอนโอมเดินตามตอนตามไม่ตายนะโอมโอมได้ โอ้ขอบฟ้าสวย ถนน โอ้ยถนน ถนนอยู่ไกลๆอู้ ทางหักศอกนะครับ อ๋อแน่นอน อ่า สวยงามมาก ถึงแล้วครับ บ๊ายบาย
ไม่ใช่แค่เด็กนะที่กลัวกวางยังกลัวอีกต่างหาก
นี่นี่มันมาแล้วมันมาหานะครับ แต่ไม่มีอะไรให้มัน นี่ไงอาหารไปซื้ออาหารมาแจกนะครับ
ซื้ออาหารมาแจก
อ่า
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ครับ
เอาปะ
อุ้ยยี่สิบเอง
เอาเมื่อกี้ไปหยิบเอาไหม แล้วก็จะได้ถ่ายรูปมาฝนมา
เอาเลยครับ อ่ะพร้อมแล้ว
เอา หนึ่งสองเอาต้นเอาบังเอาเลยนะ เอาต้นบัง จะถ่ายซิน
สิน
เอานี่ถ่ายวิดีโอเหรอซิน
ครับ
เอา
อ่ะพี่ต่ายมาให้บ้างเดี๋ยวมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
อ่ะมา
เอาจริงดิ เมื่อกี้แล้ว ว้าวว้าวมันแย่งพี่อ่ะ
ตายอยู่นิ่งนะ เออ
มันจะงับมือไหม ให้ไหมอาต้นมาให้ไหม
ไม่เอา
แกล้งแกล้ง
เดี๋ยวเอามัน ต้องปอกเปลือกก่อน
เอาปากป้อนปากเลยพี่ต่าย
เอาปากป้อนปาก
อ่า <laughs> กลัวกลัว หมดแล้วเหรอ นี่คือม่อนแจ่มครับ
เจ๋งชอบ
กระโดดหน่อยครับ
เฮ้ยวิดีโอใช่ไหม
ใช่แล้ว พี่ต้นเป็นไงบ้างอากาศที่นี่บรรยากาศ
เย็นแต่ร้อน
เย็นแต่ร้อน
แปลว่าอะไรวะ
อากาศเย็นแดดร้อน
มีแดดแต่อากาศเย็น
ไม่
อากาศบริสุทธิ์มาก มีผักด้วย อะไรสักอย่าง อ๋อ พาสลีย์พาสลีย์
เจนชอบว่ะรูปนี้
นะครับ
กระโดดเจ๋งดี
เออสวย ขอบ้างดิครับอันนี้ใครถ่ายอะครับ
พี่ถ่ายพี่ถ่ายก็ได้
อ๋อ
จะกระโดดใช่ไหม
ครับ แต่มืดสิครับ
มืดไม่เป็นไรเอา
โอเคแค่นี้ก่อนเดี๋ยวขอกระโดดก่อนครับ
บังคับมาเองให้ระวังแหกโค้ง
เดี๋ยวชนเบนซ์ทำไงเนี่ย
มันมีเบรกด้วยเหรอวะ เบรกกันเองเหรอ
มีเบรก นี้กำลังจะไป เล่นรถลาก ดูเส้นทางหฤโหดมากนะครับ
ผู้ร่วมทีมเย้
นี่คือผู้ร่วมทีม โอ้สูงมาก คงตรงนี้แหละ เพราะว่าเราคงขึ้นไม่ได้
ถึงถึงจุดเริ่มต้นแล้วค่ะ
อ่า ถึงแล้วครับ
รู้สึกยังไงคะรู้สึกยังไง
ไปถึงจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นของจุดจบ อ่า
เออพี่ตรงไหนก็ได้ ให้ใครลงก่อน
Lady First ดิครับ
เออสิมันต้องปิดอันนี้ลงก่อนเลยเพราะมันเร็ว
โอ้น้อยออกเลยไหมล่ะ
เออให้ไงถ่ายรูป แย่จะลงก่อนเลย ให้จ้าลงก่อนเดี๋ยว นี่เขาลงจ้าลง
อ๋อแล้วก็จะกี่แล้วก็จ๋าเฮ้ย
แล้วพี่ เอาเขามีคู่ให้เปลี่ยนใจนั่งคู่กันบ้าง
โอ้
ไม่ได้นะ
เข็นเข็น
อ๋อโทษครับ ไปแล้ว <laughs> เร็วเร็ว
โอ้ยเร็วว่ะ โอ้ หลุดโค้งแรกแล้วมั้งนี่เรา
เสียงโหยหวน ยังมีเสียงกรี๊ดตาม
ลงไปเลยเดี๋ยวถ่ายรูปให้
เวลาเชื่อ
อ้าวใครก่อน เอา
เฮ้ยจริงเหรอ
เอาจะอยู่คันกลาง
เฮ้ยเปลี่ยนใจคู่กันไหม เฮ้ยจ้าเปลี่ยนใจคู่กันยังได้แล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวไปเอาคืน
แล้วค่อยเอาคืนเปลี่ยนใจคู่กันก่อนได้ไหม
ไปเอาคืนยี่สิบได้ไหม
แล้วค่อยเอาคืนอีก
ต้องเปลี่ยนใจ
แล้วค่อยเอาคืนอีกยี่สิบบาท ฮะ เฮ้ยเอาเดียวดิเอาเดียวเดียวไหมจ้าเดียว
อ้าวแล้วกันเลย ไอเอแหละ
เข็นหน้าคันแรกไป
อามา แค่นี้ก่อนนะครับ